คุ้นคุ้นไหมครับพี่คนนี้
เห็น คนเราถ้ามันถูกใจก็คือก็คว้าเลยครับ
โอ้โห
อืม <chuckles>
คันที่สองอะนะ แต่คันนี้นี่แนะนำเพื่อน
ใช่ แนะนำเพื่อน
ทำไมถึงแนะนำอ่ะ
เอาสัมภาษณ์ใช่ไหมเนี่ย
อืม
โอ้จะไม่ออกสื่อ
<laughs> ทำไมถึงแนะนำอ่ะ
<laughs> ก็ ก็แนะนำใน ก็ก็โอเคนะ ก็ที่รถคันแรกก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ตั้งแต่ขับมากี่เดือนนะห้าเดือน ก็เดินทางไกลไปอุบล ไปบุรีรัมย์ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช้งานดีอยู่เนาะ
ก็ใช้งานดีนิ่มสวย
มีอะไรก็โทรหานะ
มีแต่คนบอกว่าสวย
มีแต่คนมีแต่คนชมใช่ไหม
ครับ ใช่
แล้วเขาเลยถามว่าพี่ซื้อที่ไหนเหรอ
ใช่มีก็เพื่อนมาถามว่าให้ซื้อที่ไหนให้ตัดสินใจเองนะให้ผมตัดสินใจซื้อให้เลย ว่าได้ได้ของดี
เออ เออ พี่ต้นบอกว่าบอยดูพี่แล้วกัน
ประมาณนี้
สิทธิ์อยู่ที่พี่ แต่เพื่อนจ่ายตังค์
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวพี่ตัดใจเอง
เพราะว่าเราก็แค่ติดต่อให้เห็นว่าเอ่อเต็นท์ดีมีคุณภาพเนาะก็ก็ก็อยากให้แนะนำให้เพื่อน
อืม
อ่าซื้อที่ดีเนี่ยก็ยังจะมีคันต่อไปอยู่นะเนี่ยเห็นไอ้น้องอีกเดือถามว่าพี่พี่ออกที่ไหนเดี๋ยวผมได้เงินมาเดี๋ยวเห็นว่ากู้สหกรณ์อะไรละเดี๋ยวผมอาจจะให้พี่หาให้
คัน อ๋อ
อืมก็คงจะ
ขอบคุณพี่
ก็คงจะใช้บริการที่เดิมแหละ <laughs> คันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ได้พี่ขอบคุณมากๆเลย ใช่คันนี้แหละคันนี้แหละคันนี้เลยสวยไหม
สวยสวย สวยครับสวยสวย
ขับดีแอร์เย็นอยู่
ครับ
ครับรถมือเดียวด้วยนะอ้าวพี่สวัสดีครับ
นี่เพื่อน <chuckles>
มาแล้วเจ้าของตัวจริง เชิญดูเลยพี่
ครับผม
เคยคิดจะซื้อรถแบบไม่ดูรถแบบนี้ไหม
ไม่เคยคิดครับ
ไม่เคยคิดเลยขออนุญาตพี่ขออนุญาตขออนุญาตฝากหน่อย
ครับผม
ไม่เคยคิดเลยใช่ไหม
ไม่เคยคิดเลยครับ
<laughs> ครั้งแรกเลยนะอ่ะเปิดดูพี่
ครับ โอ้โห
คันนี้ warranty ให้เลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม
ครับ
ถ้ามีเดี๋ยวมาซื้อคืนให้เลยพี่ต้นนะจะได้สบายใจพี่ต้นด้วย พี่ต้นอุตส่าห์แนะนำให้
โห สุดยอดอะเนียนกริบเลยอะ
ต้น เออพี่ต้นจะบอกว่า เอาให้น้องสักคันนึงดูให้ดีๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องกัน แม็กก็สวยอยู่เนาะยางก็ใหม่อยู่นะพี่
อื้อหือ
นะกิ๊กไหม
กริบ ทุกอย่างโอเคหมดเลย
ดูน็อตเนิร์ดนี่ มาเบ้าโช้คเลยเนี่ยแขนเขินเดิมหมดเห็นปะ
น็อตเนิร์ด ของเดิมหมดเลย
ใช่เดิมเดิม คือรถประมาณ ประมาณสิบกว่าปีหาได้สวยขนาดนี้ยากนะแล้วพี่เนาะ
ครับใช่
หายาก
รถสวย
จังหวะด้วยพี่จังหวะด้วยแต่ถ้าเกิดจังหวะมันมีแล้วมันไม่สวยผมก็ไม่กล้าให้เหมือนกัน
ครับ ครับ
อันนี้จังหวะด้วยจังหวะมันสวยพอดีด้วยก็เลยบอกพี่ต้นมีพอดีก็เลย
ครับ
ก็เลย จัดให้เลยนะครับดูเลยพี่
ครับ
สีเสริมไม่ต้องทำอะไร
ไม่คิดว่าจะได้ กริบกริบขนาดนี้
กิ๊บไหม
กริบ ยอมรับเลย
เปิดกระโปรงนะ
เปิดเปิดฝาท้าย สตาร์ทเครื่องอะไรดูได้พี่นี่กิ๊บเลย
โอ้โห
อุปกรณ์อะไรไหม
มีแผ่นแผ่นรองด้วย
ใช่ครับ
เรียบร้อย
อืม
โอ้โหสุดว่ะ
อุปกรณ์มีครบ
ยาง
สุดยอด
บิดเดอะ
ยางจากศูนย์อ่ะ
สักศูนย์เนื้อ
เออจากศูนย์เลยยังไม่ได้ลงพื้นเลยเนี่ย
ครับ
<laughs> ใช้ทีต้องเปลี่ยนไหมเนี่ยปีศูนย์เก้า
โอ้
โอ้ยกี่ปีแล้วศูนย์เก้าพี่ต้นกี่ปีเนี่ย
จะใช้ทีต้องเปลี่ยนเลยเนี่ย
ศูนย์เก้านี้ต้องมี
ครับ
สิบสิบ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
สิบห้าปีไหม สิบห้าปีอะ แล้วรถ body เนี้ยหาไม่มีแล้วยากจริง
กูแล้วมัน
เบรกก็ได้ดิสสี่ล้อแล้วก็
เมื่อมันเนียนมาก
ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่
เนียนหมดเลยอะ
เนียนอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ภายนงภายใน
ไม่มีริ้วรอยก็น้อยมาก
ใช่ ในคอนโซลมาทำให้ใหม่แล้วพี่ต้นเนียนๆใต้ภาษี
โอเค
ดูยิ่งกว่ารถตัวเองอีกรถตัวเองไม่ดูขนาดนี้เลยไม่ดูรถหน่อยเหรอ
โอเคครับผมไม่ดูอะไรมากมายหรอกมีอะไรผมโทรหา
โอเคครับ ผมไม่ดูอะไรมากมายหรอก มีอะไรผมก็โทรหา
นี่นี่ดูให้คนอื่นนะแต่ดูดูยิ่งกว่ารถตัวเองนี่ไม่ยอมดูเลยนะ
ไม่ดูเลยกลับ
เออดี
ไปไปไปนู่นเลย
กลับเลย
โอเค
ไป
ไปนู่นเลยไปอเมซอนอย่างเดียวเลยไปกินกาแฟกันอย่างเดียวเลยรถพี่ต้นอ่ะไปพอ
ไปไหม
ครับ
พี่ต้นมาเออแล้วเล่มเดี๋ยวบอยเดี๋ยวเล่มเดี๋ยวบอยส่งมาให้
ส่งมาให้พรุ่งนี้แล้วกลับเพราะว่ามันลืมไป
มันอยู่อีกคันนึง
อยู่คันหนึ่งลืม
ใช่เดี๋ยวส่งมาให้อีกทีนึงเดี๋ยวพี่ต้นส่งที่อยู่ไป
โอเค ครับครับ
ได้มีปัญหาแล้วที่อยู่เพื่อนให้ให้เลย
ไง ซื้อแบบไม่เห็นรถไม่เห็นรถไม่เท่าไหร่ไม่มีเล่มให้ดูด้วย <laughs> เดี๋ยวค่อยส่งเล่มมาให้
ครับ
คิดดูดิว่าไว้ใจคันขนาดไหนขอบพระคุณมากพี่สองคนขอบพระคุณมากๆเลยพี่ไป
ครับ
ก็ไว้ใจถ้าไม่ไว้ใจไม่ไม่มีหรอกไปเอาที่อื่นแล้วนะ
ไป โอ้
คุณภาพคุณภาพเยี่ยมบริการคุณภาพ
ยน่ารัก น่ารักจริง ขอบคุณมากๆเลยพี่
อืม
ก็ขับดูมีอะไรยังไงตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งน้องมาได้เลยเพราะรถคันนี้มันเร็วจริงคือซื้อมาปุ๊บแล้วก็แต่งแต่งยังไม่ได้
ใช่
test ยาวๆเลยเนี่ยเพิ่ง test ยาวๆครั้งเนี้ยถ้าขับมาก็ไม่มีอะไรปกติหมด
ครับ
นะครับลองดูเพราะว่ามันทำ
ได้เทสยาวแน่ผมจะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลมา
ผมจะไปหนองคายแล้ววันจันทร์เนี่ย
วันจันทร์นี้ไปหนองคาย
เคลียร์ไหม สรุปรับไหมพี่
รับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
<laughs> โอเคตาม
ขอบคุณมากเลยไป
ไป
นั้นแล้วก็ไปอเมริกากุญแจออกมายัง
เอายังล็อกล็อกก่อนนะพี่
ล็อกก่อนนะ
อ่ะ
หาย
ปิดเรียบร้อยครับพี่ต้นสั่งปิดคันที่สอง หวังว่าจะมีคันที่สามพี่
น่าจะมีนะ
อืม
ขอบคุณครับพี่
<laughs> น่าจะมีครับ
ครับ
รถเต่งไม่ดู ไม่ดูเลยไปไปไปน้องน้องน้องไปไปนู่นนู่น
ไม่รู้
แล้วพอรถรถของพี่นะโอ้ดูแบบอย่างดีเต็มที่
กลัวกลัว
ไม่ก็ก็ก็เขาคงเหมือนผมอะบางทีแบบ
ครับ
อย่างเรามันง่ายๆใช่ป่ะอย่างเนี้ยฝากคนอื่นฝากดูเราก็ต้อง
ครับ
ใช่
ดูให้เขานะต้องต้องเต็มที่หน่อยอะถ้าไม่งั้นเราก็เสียเออของเรานี่มีปัญหาตลอดรอบที่แล้วผมมาส่งพี่ก็
กลัวถ้า ถ้ามันก็เสียมานะอืม
ก็จ่ายเงินไม่ครบผมก็ให้เล่มไปหมดรอบนี้จ่ายเงินครบไม่ได้เล่ม
เออ
<laughs> มัน มันเป็นยังไงกันนะพี่
แล้วแล้วกูกูกูโอนเงินเกินด้วยนะ
อืม
เออเงินใช่โอนเงินกันเท่าไหร่นะสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะ
เกินสี่หมื่นห้าต้องโอนกับสี่หมื่นห้า
เออ เออบอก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 คุณบอยครับดูให้หน่อยครับเงินเกินไม่เกินนะพี่เกินไม่เกินนะพี่อ้าวเกิน
แค่นี้ครับ มีอีกไหม
ต้อง
มีอีกไหม
ชีนหายไปไหน
มีไหมครับ
ต้องมาไล่ดู
งานนี้พี่เดี๋ยวผมขอบัตรหน่อยไปขอกรอกให้เกินสี่หมื่นห้านะคราวนั้นไม่ใช่น้อยนะ หายไปในบัญชีรู้เรื่องเลยใช่ไหมพี่สลิปมันไม่โชว์
โชว์มันไม่โชว์มันมัน
โชว์ไม่ครบ
ใช่มันโชว์ไม่ครบ
อ่าอันนี้ก็ต้องเตือนภัยนะเวลาโอนเงินเยอะๆหลายๆทีติดต่อกันต้องเช็คเช็คในแอปด้วย
พอมาดู พอ พอมาดูในแอปออกมันมีโอนออกนี่หว่า
โอนออกไปห้าครั้งสลิปมาสี่ใบ
ใช่ มาสี่ใบ
เอออันนี้ต้องคอยเช็คดูสลิปเดียวไม่ได้นะพี่นะต้องดูในประวัติประวัติในการโอนด้วยมาพี่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปส่งมอบหน่อยครับ
ได้ครับผม
อ่านี่เลยพี่ต้นมาถ่ายด้วยกันตี้ มาตี้มาด้วยกันตี้ล่ะ
เห็นไหม
มาโอเคกดไลค์น้องหน่อยหนึ่งสอง